ชาวเน็ตสะดุดตาคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์โพสต์รูปภาพเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ต้องบอกเลยค่ะว่ายิ่งโตยิ่งสวยสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าน้องปีใหม่นั้นโตขึ้นเยอะแถมก็ยังสวยตามรอยแม่แอฟอีกด้วยล่ะค่ะ โดยคุณแม่แอฟ ทักษอรนั้นเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับน้องปีใหม่เพียงลำพัง แต่ทางด้านแอฟนั้นก็ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวของฝั่งอดีตสามี โดยแอฟนั้นก็ยังส่งลูกสาวไปหาบ้านเตชะณรงค์ในทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งก็ทำให้น้องปีใหม่นั้นก็สนิทสนมกับทางด้านพ่อสงกรานต์ด้วย ล่าสุดทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ก็ได้โพสต์รูปภาพเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ซึ่งงานเนี้ยบอกได้เลยค่ะว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน โดยทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์นั้นก็ได้โพสต์ภาพ พร้อมระบุข้อความว่ารูปของปู่กับป้าแพมเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ป้าแพมมารินหน้าเหมือนปีใหม่เอวารินไหม ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยว่า นึกว่าพี่สงกรานต์กับคุณปีใหม่มากกว่าค่ะ มองแวบแรกยังไม่ได้อ่านแคปชั่น คือคิดว่าคุณสงกรานต์กับน้องปีใหม่อีอี คุณสงกรานต์กับน้องปีใหม่ชัดๆเลยค่ะ ก่อนอ่านนึกว่าคุณสงกรานต์กับปีใหม่จริงๆ มองแวบแรกคิดว่าคุณหนูปีกับคุณสงกรานต์ค่ะคุณปู่ เรียกได้ว่ามติเอกฉันท์เลยค่ะ เสียงไม่แตกเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ